อาจารย์ยานทิพย์เขาไม่ได้เก็บตังค์เลยสักบาทหนึ่งทุกอย่างฟรีหมด และอีคางหมูสามพันมึงว่าไง คางหมูสามพันว่าไง คางหมูเดี๋ยวกูจะไปดูที่เขียงหมูกูจะเอาคางหมูมาทำบ้างเดี๋ยวกูจะดูว่าคางหมูอ่ะ เดี๋ยวกูจะมาจานยันบ้างกูจะดูที่จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนคางหมู กรามหมูหรือคางหมูวะกรามหมู กรามหมูหัน มันเอาของฟรีมาลวงของเสียตังค์มึง มึงยังไม่รู้ตัวเลยมันทำทุกอย่างให้มึงฟรีหมดสุดท้ายมึงก็ต้องจ่ายตังค่าเครื่องรางของขลัง ก็ในเมื่อมึงหลงเขาแล้วมึงได้ปลื้มเขาแล้ว มึงเห็นว่าเขาศักดิ์สิทธิ์แล้วทีนี้เวลาเขาขายอะไรที่เป็นเครื่องรางของขลัง ที่พูดว่าดีว่าเฮงว่ารวยว่าประสบความสำเร็จว่าแก้ดวงป้องกันเวทมนต์คุณไสย ทีนี้มึงก็เชื่อหมดมึงก็ซื้อหมด เพราะอะไร ก็เขาสร้างเรื่องฟรีมาให้มึงก่อนแล้วเขาล่างความสร้างความเชื่อมาให้มึงหมดแล้ว สุดท้ายมึงก็ไปโง่เสียตังค์แล้วมึงจะมาบอกว่าฟรีได้ยังไงไอ้ของที่เขาทำพิธีให้มึงฟรีเนี่ยเขาก็มาหวังผลจากการขายของให้มึงนี่แหละ กูตลก เขียนยงเขียนยันกันบ้านกันเรือนกันผีกันสาง ไร้สาระ